ทำไมถึงได้มาทำตระการตาผ้าไทย เราจะทำยังไงดีที่แบบอยากจะให้ อยากจะให้คนอื่นๆที่ไม่ได้อยู่แค่ในจังหวัดอุดรน่ะได้เห็นความสวยของผ้าเมืองอุดร เราแค่อยากจะให้เขาได้เห็นไปทั่วประเทศณตอนนั้นที่เราคิดค่ะ ย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้วอาจจะยังไม่พอ น่าจะต้องย้อนกลับไปมากกว่านั้น ก็คือต้องบอกว่าปอนเกิดในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่รับราชการค่ะ เราจะเห็นคุณพ่อคุณแม่ใส่ผ้าไทยอยู่แล้ว เพราะว่าข้าราชการเขาก็จะมีวันให้ใส่อาทิตย์ละวัน สองวัน เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่านี่คือผ้าไทย ทีเนี้ยอะไรที่ทำให้มาสนใจผ้าไทย จำได้เลยวันนั้นตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันพ่อแห่งชาติเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ วันนั้นเราก็ว่างพอดี คุณแม่ก็เลยบอกว่าให้ขับรถให้หน่อย ที่อุดรเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีแหล่งผ้าไทยที่ใหญ่มากๆ พอไปถึงที่ตลาดเราก็ไปเดินดูกับคุณแม่ เราก็เห็นว่าเออผ้าไทยคือมันเป็นผ้าไทยทั้งหมดเลยที่อยู่ที่นั่น แล้วก็ร้านนี้ก็จะเป็นผ้าที่เป็นสไตล์ลวดลายแบบนี้ ผิวผ้าเนื้อผ้าเป็นแบบนี้พอไปอีกร้านนึงก็อาเป็นอีกสไตล์นึง เป็นผ้าที่ไม่ได้เหมือนร้านแรก เออ เราก็เลยทำให้เราเกิดความสนใจ แล้วรู้สึกว่าน่าจะประมาณอีกสัก สองสาม วัน เราก็เลยได้ขับรถกลับไปที่ตลาดผ้าที่นั่น แล้วก็ไปเดินเลือกทั้งวันเลยค่ะ เดินทั้งตลาดเลย ได้ผ้ามาทั้งหมด สิบ ผืน ที่เราคิดว่าสวยที่สุดดีที่สุด แล้วก็คิดว่าลูกค้าน่าจะชอบที่สุดแล้วแหละ เป็นจุดเริ่มต้นของผ้า สิบ ผืนแรกที่เราโพสต์จำหน่ายที่หน้าเพจไปในวันนั้นค่ะ ขอย้อนกลับไปในวันที่โพสต์ขายวันแรกนะคะ วันแรกโพสต์ขายไป สิบ ผืน แล้วภายในระยะเวลาไม่เกิน น่าจะประมาณแค่แบบไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะค่ะ ก็คือโซเอาเลย ก็คือผ้าทั้ง สิบ ผืนถูกขายหมดในระยะเวลาไม่กี่นาที หลังจากที่เราส่งไปประมาณสัก สอง วันถึง สาม วัน ลูกค้าได้รับสินค้า ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมี feedback กลับมาในแง่ลบ ลูกค้าบอกว่าสีมันตกบางทีพอใช้งานอยู่ยังไม่ทันได้ซักเลยก็ติดมือหรืออะไรเงี้ยสีติดมืออะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็ไม่สบายใจมากตอนนั้น ลูกค้าทุกท่านที่ complain กลับมา เราก็บอกเลยว่าให้ส่งผ้ากลับมาทั้งหมดเลยที่มีปัญหา อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งที่เรามาคิดค้นว่าทำยังไงดี เราจะให้ของในมือที่มันสวยอยู่แล้วเนี่ยมันมีคุณภาพมากขึ้นไปอีก ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราไปค้นหาข้อมูลเยอะมากๆ จนได้เป็นสูตรที่เราเรียกว่า finishing ผ้าเนี่ยแหละค่ะ ก็คือผ้าเนี่ยจะเนื้อนิ่ม เนื้อเด้ง มีน้ำหนักขึ้น แล้วก็สีไม่ตกอีกแล้ว ทีนี้ค่ะ พอเราทำ finishing ให้ลูกค้าส่ง เราส่งผ้ากลับไป กลับกลายเป็นว่าลูกค้าประทับใจมาก แล้วลูกค้าก็กลับมาซื้อซ้ำ กลายเป็นการบอกต่อ จากครอบครัวตระการตาเล็กๆในวันนั้น จากจุดเริ่มต้นผ้าสิบผืนนั้นนะคะ มันก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เป็นพี่ๆครอบครัวตระการตาจริงๆค่ะ ปกติแล้วอ่ะ คือปอนไม่แน่ใจว่าเราเป็นไหมด้วยซ้ำ เวลาที่เราใช้ของที่ดีอ่ะ เรายังไม่รู้เลยว่าเราอ่ะจะบอกต่อหรือเปล่า แต่ว่าพี่ๆครอบครัวตระการตาคือต้องบอกจริงๆว่าพี่ๆอ่ะบอกต่อจริงๆ ตั้งแต่วันแรกเลยที่บอกว่าที่บอกว่าได้สูตร finishing ผ้ามา ยังไม่มีไลฟ์สดเลยนะคะ ก็คือโพสต์ขายเฉยๆอ่ะ ตอนนั้นอ่ะปอนตอบลูกค้าเอง ปอนตอบลูกค้าเอง แพ็คของเอง ส่งออเดอร์เอง ไปส่งของที่ไปรษณีย์ให้พี่ๆเอง เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นอ่ะปอนจะได้คุยกับพี่ๆเอง ทุกแชท ทุกข้อความ มันเป็นความประทับใจที่เรารู้ว่าบางทีมีลูกค้าใหม่เข้ามา ก็จะบอกว่าเป็นเพื่อนของท่านนี้นะ เป็นเพื่อนของท่านนี้แนะนำมา เห็นผ้าแล้วสวยก็เลยมาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม้กระทั่งลูกค้าที่แบบเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แบบใส่เสื้อผ้าตระการตาทุกวัน ใส่ด้วยกัน ใส่ในชีวิตประจำวัน เป็นความประทับใจจริงๆที่ไม่รู้จะอธิบายยังไง แล้วลูกค้าพี่ๆครอบครัวตระการตา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกปอนว่าน้องปอน น้อยมากๆเลยอะ หาแทบไม่เจอเลยที่พี่ๆจะถามว่าแม่ค้า แม้กระทั่งใน inbox หรือแม้แต่กระทั่งในหน้าไลฟ์ พี่ๆจะแทบไม่พูดเลยอะว่าแม่ค้าใส่เสื้อตัวนี้เป็นผ้าอะไร แต่พี่ๆจะบอกว่าน้องปอน น้องปอน น้องปอน คืออันนี้ก็เป็นหนึ่งในความประทับใจที่อันนี้มาแสดงให้เห็นแล้วว่าพี่ๆเห็นเราเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆค่ะ จริงเหรอคะ <laughs> เอาจริงๆนะคะ ในฐานะที่อยู่ในที่เราได้เห็นการทอผ้ามาตลอดสิบปีอะ ถ้าถามปอนจริงๆนะ ผ้าทอมือสำหรับปอนนะ ไม่แพงเลยค่ะ คือถ้าสมมติว่าเราไปเห็นขั้นตอนการทำตั้งแต่แรกเลยอะ เห็นคุณยายคุณทวดที่นั่งปั่นฝ้ายปั่นไหมอะ ทำตั้งแต่แรกสืบหูกกี่ทอผ้าเนี่ย เส้นยืนมีเป็นพันๆเส้น เอาเส้นยืนจริง สืบกับหูกทอ ทีละเส้น ทีละเส้น เป็นพันๆเส้น แล้วกว่าจะมาทำลายผ้า หรือกว่าจะมาทำไม้ลายผ้ามีหลายเทคนิคการทอมากๆ และทุกอย่างทำด้วยมือทั้งหมดเลย เชื่อไหมว่าการทอผ้าหนึ่งผืนนะคะ ไม่ได้เกิดจากช่างทอแค่คนเดียว ไม่มีเลย คือน้อยมากๆ น่าจะแบบมีแค่แบบอาจจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ทำเองทั้งหมด งานทอผ้าเป็นงานที่ต้องอาศัยความสามัคคีจริงๆ เขาจะแบ่งหน้าที่กัน คนนี้ทำอันนี้ คนนี้มีหน้าที่ทำอันนี้ ทำอันนี้ แบ่งกันทอ และทำด้วยมือทั้งหมด ถ้าสมมติว่ามีโอกาสนะคะ ได้ไปเห็นขั้นตอนการทอตั้งแต่ต้นจนจบ จะรู้เลยว่าผ้าทอมือที่เป็นผ้าไทยทอมือ สำหรับปอนาไม่ ไม่แพงเลยจริงๆค่ะ ตอนแรกเลยเราอ่ะไม่มีขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปเลย จะขายผ้าซิ่นอย่างเดียว ก็เป็นการจับนุ่งเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แต่ว่าพอยุคสมัยเปลี่ยนไปอะค่ะ เราก็ได้มีการพัฒนาอยากจะเอาผ้าไทยให้มาใส่ได้ในชีวิตประจำวันด้วย ใส่เข้าวัดทำบุญได้ ใส่ออกงานได้ ใส่ไปงานพิธีได้ ใส่ได้ในทุกๆโอกาส ไม่ใช่แค่ในชีวิตประจำวันอย่างเดียว คือผ้าไทยจะอยู่ในชีวิตของเราไม่ว่าโมเมนต์ไหน พี่ๆก็จะได้เห็นอย่างตระการตาก็จะมีชุดที่แบบใส่ทำงานได้อย่างชุดที่ปอนใส่อันเนี้ยคือใส่ทำงานได้ แต่เชื่อไหมว่าถอดเสื้อตัวนี้ออกก็คือเดินห้างได้ ใส่ในชีวิตประจำวันชิลๆได้ แต่พอเราอยากแบบทางการหน่อย หรือว่าใส่ทำงานใส่เข้าประชุมหน่อย ตัวนี้ตัวเดียวคลุมไปก็คือได้เลย เห็นไหมคะ แม้กระทั่งชุดไทย ชุดไทยพิธีการนะคะ ต่างๆเราก็มี ชุดที่พี่ๆใส่ออกงานบ่อยๆ ใส่ไปงานแต่งงานบวชก็มี ใส่ไปงานไปทำบุญ ทำบุญกฐิน มีให้ครบเลยค่ะ เรียกได้ว่าตระการตาสามารถอยู่ในทุกๆโมเมนต์ของพี่ๆทุกท่านได้เลย ปอนอยากให้ตระการตาเป็น Top of Mind ของทุกคนที่คิดถึงผ้าไทย ทุกคนที่คิดถึงผ้าไทย จะต้องคิดถึงเราคนแรกเสมอ ต้องบอกว่าอย่างแรกอะอยากให้คนไทย โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ เปิดใจให้กับผ้าไทยก่อน เปิดใจให้กับผ้าไทย อยากให้สัดส่วนคนไทยที่ใส่ผ้าไทยเพิ่มขึ้นมากกว่าปัจจุบัน เช่น สมมุติว่าเห็นคนเดินมาสิบคน อยากให้มีคนใส่ผ้าไทยสักหนึ่งคน ก็อยากเชิญชวนคนไทยแล้วโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่อะค่ะ อยากให้หันมาใส่ผ้าไทย เพราะว่าบางทีเราอาจจะคิดว่าภาพจำเดิมๆคือผ้าไทยคือผ้าลายไทย หรือว่าผ้าไทยคือต้องเป็นผ้าถุงเท่านั้น ใส่ไปวัดทำบุญเท่านั้น แต่ว่ายุคสมัยนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเราก็ได้ปรับเปลี่ยนงานดีไซน์ให้เข้ากับยุคกับสมัย ไม่ว่าจะเป็นงานดีไซน์ที่เป็น product เสื้อผ้า เอ่อ เรามีทั้งเสื้อกระโปรงกางเกง เดรสนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งงานดีไซน์ตัว raw material อย่างตัวโทนสี แล้วก็ลวดลายนะคะ อย่างตระการตาปัจจุบันเราก็มีลายที่เราทำเองด้วย ออกแบบเองด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเข้ากับยุคกับสมัยแน่นอนนะคะ ก็อยากให้เปิดใจให้กับผ้าไทยนะคะ มาใส่กันเยอะๆค่ะ หัวใจของตระการตาก็คือประสบการณ์ในการสวมใส่ผ้าไทยค่ะ ประสบการณ์ในการสวมใส่ผ้าไทยปอนขอแบ่งออกเป็นข้อย่อยๆ เช่น ประสบการณ์แรก ในการสวมใส่ผ้าไทยที่ตระการตาคือ เรามีผ้าทั่วสาธุ เรามีผ้าทุกมาจากทั่วสารทิศในประเทศไทยเลย ไม่ว่าจะเป็นเหนือกลางอีสานใต้ เรามีทั้งหมดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์แรกก็คือผ้าไทยของเราจะหลากหลายมากๆ เพราะว่าต้องบอกว่า ในแต่ละจังหวัดอะค่ะผ้าทอเขาไม่เหมือนกัน กว่าผ้าทอในแต่ละจังหวัดจะได้เป็นผ้าชนิดนี้ชนิดนี้ขึ้นมา เทคนิคการทอแบบนี้ขึ้นมา มันล้วนแล้วแต่การสืบทอด คือการถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ความสวยของผ้า แต่มันคือเขาเรียกว่ามันคือวิถีชีวิตอะที่เขามีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆ โน้ตฮาวต่างๆที่เขาพัฒนามาเรื่อยๆ นอกจากความสวยในแต่ละท้องถิ่นของผ้าแต่ละแบบแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าตัวผ้าหรือตัว material ค่ะ เราก็ได้มีการคุยกันกับช่างทอว่าอ่าของตระการตาเราจะใช้เส้นใยแบบนี้ เราจะให้สีแบบนี้ เพราะฉะนั้นพี่ๆจะได้ใส่ผ้าไทยที่หลากหลายมากๆ แล้วเป็นงานที่มีคุณภาพมากๆ ประสบการณ์ที่สองในการสวมใส่ผ้าไทยของตระการตาก็คือ ความที่เราพาพี่ๆเอาผ้าไทยอ่ะไปแมทชิ่งกับอย่างอื่น เช่น ไปใส่กับเสื้อยืด ไปใส่กับเสื้อเชิ้ต ล่าสุดเราพาพี่ๆใส่กับโปโลด้วย ซึ่งสวยมากๆทั้งหมดเลย อันนี้ปอนว่ามันคือนิยามของคำว่าผ้าไทยใส่สนุกจริงๆค่ะ ประสบการณ์สุดท้ายที่ลูกค้าจะได้ก็คือ การบริการด้วยหัวใจของเรา นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งในหัวใจของตระการตาเหมือนกัน ต้องบอกว่าตระการตาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ งานของเราอ่ะเป็นงานสั่งตัด งานสั่งตัดอาจจะมีพี่ๆลูกค้าใหม่ที่มาสั่งตัดในครั้งแรกๆ อาจจะวัดตัวยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ สมมติว่าพี่ๆไปใส่แล้วเออยังไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ เราก็ดูแลจนพี่ๆใส่สวย ต้องบอกว่าปอนเป็นคนทำ product ของตระการตาทั้งหมดเลย ตั้งแต่ต้นจนจบ ปอนจะรู้ขั้นตอนรู้กระบวนการทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้ามีปัญหาอะไรในตัวงานตัวชิ้นงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไซส์หรือว่าชนิดของผ้าหรือตัวเส้นใยอะไรต่างๆ ปอนสามารถมีคำตอบให้ลูกค้าได้เลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอเวลาลูกค้าสั่งตัดไปแล้ว เราก็จะมีการบันทึกไซส์ไว้ พี่ๆก็จะอุ่นใจเลย เพราะว่าเรามีไซส์แล้วไง รอบหน้าเลือกผ้าก็สั่งตัดในไซส์เดิมๆ ดูแลให้เหมือนเดิม หรือแม้แต่กระทั่งลูกค้าไซส์เปลี่ยน เราก็ปรับตาม คำถามนี้ตอบยากมากเลย <laughs> เพราะว่าเราทำทุกชิ้นจริงๆ คือเราทำทุก product จริงๆค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าจะให้ปอนเลือกผ้าสักหนึ่งผืนจริงๆ เอ่อ น่าจะเป็น น่าจะเป็นผ้าขิดตระการตาลาย Love Rose เป็นลายที่เราทำขึ้นมาเอง ลายแรก ลายนี้เป็นครั้งแรกเลยอะที่ปอนอยากทำอะไรที่ที่พี่ๆใส่แล้วลูกค้าใส่แล้วไม่ซ้ำใครเลย เป็นลายที่มีอยู่แค่ที่เราเท่านั้น แบบของเราเท่านั้นเลย แบบเห็นแล้วรู้เลยว่า เอ้ย ผ้าทอมือที่เป็นลายแบบนี้มีด้วยเหรอ ซึ่งมีพี่ๆเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ คือเวลาไปใส่มีคนมาทักว่า อันนี้ผ้าไทยใช่ไหม คนที่เห็นเขาก็จะมาดูว่า เอ้ยจริงเหรอ มีผ้าทอได้ลายที่เป็นสไตล์แบบร่วมสมัยโมเดิร์นแบบนี้เลยเหรอ คือลายดอกกุหลาบ แล้วก็มันเป็นลายที่ปอนประทับใจมากๆ เพราะว่าพี่ๆทุกท่านที่ได้ไปก็เปิดโลกเหมือนกัน ว่าไม่เคยเห็นผ้าทอมือที่เป็นลายสไตล์นี้เลย ปกติส่วนใหญ่จะเป็นลายไทยๆ เท่าที่เคยได้สัมผัสมา แต่ว่าอันนี้จะเป็นลายดอกไม้ที่เป็นลายดอกกุหลาบเลยค่ะ ยิ่งประทับใจมากๆ คือเป็นผ้าขิดตระการตาลายแรกใช่ไหมคะ ที่ปอนดีไซน์ขึ้นมา แล้วก็เป็นบุญจริงๆค่ะ ก็คือได้มีโอกาสนะคะ ไปถวายสมเด็จพระราชินีด้วยค่ะ ก็ยิ่งทำให้ประทับใจไปกันใหญ่เลยค่ะ ใช่ค่ะ ผืนนี้แหละ ผืนนี้นะคะเป็นคอลเลกชัน Love Rose ค่ะ อันนี้เลยเป็นคอลเลกชันแรกที่ปอนทำ แรงบันดาลใจก็คือว่าเราอยากจะทำอะไรที่มอบให้กับลูกค้าที่เป็นคนที่เรารัก ปกติเวลาเราจะมอบดอกไม้สักหนึ่งชนิดให้กับคนที่เรารักแน่นอนต้องเป็นดอกกุหลาบ เพราะว่าทุกคนต้องรู้ว่าเป็นดอกกุหลาบ เราก็เลยทำดอกกุหลาบมา แล้วก็สีก็เป็นสีของดอกกุหลาบยอดฮิตก็คือสีแดงค่ะ ได้เป็นลายดอกกุหลาบนี้ แล้วก็ลายนี้แหละเป็นลายที่เปิดโลกให้กับปอนจริงๆ เพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเป็นสไตล์ผ้ายกดอกที่เป็นสไตล์ลายไทยๆ ลายกระหนกต่างๆ แต่ว่าอันเนี้ยลายมันจะดูทันสมัยขึ้นเห็นไหมคะ ยิ่งถ้าตัดเป็นเสื้อเป็นกางเกงอะค่ะ ใส่ในชีวิตประจำวันก็คือสวยมากๆ เป็นอีกหนึ่งลายที่ประทับใจ แล้วก็ลายนี้นะคะมีอยู่ที่แกลเลอรี่ตระการตานะคะ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะคะ เรายังมีผ้าไทยที่เป็นแกลเลอรี่ผ้าไทยของตระการตาอีกเยอะมากๆนะคะ ที่รอพี่ๆมาชมนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนสะดวกนะคะ ได้ผ่านมาที่อุดรธานีก็นัดหมายก่อนสักหนึ่งวันก็ได้นะคะ อยากจะขอบคุณพี่ๆครอบครัวตระการตาค่ะ ที่อยู่กันมาอย่างยาวนานมากๆ ครอบครัวของเราเริ่มจากจุดเล็กๆ ก็อย่างที่ปอนบอกว่าผ้าสิบผืนค่ะ แล้วก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็เหนียวแน่นมากๆ แล้วก็ลูกค้าน่ารักมากๆ พี่ๆน่ารักมากๆ เพราะว่าพี่ๆจะใจดีกับเราเสมอ ใจดีในที่นี้ก็คือ สมมุติว่าสินค้าไหนที่อยากให้เราปรับปรุงพัฒนา พี่ๆก็จะแจ้งมาเลย หรือว่าอยากได้อะไร อยากได้งานดีไซน์ไหน พี่ๆก็จะแจ้งเข้ามา ต้องบอกว่าเราได้เก็บเกี่ยวข้อมูลนี้ค่ะ จากพี่ๆด้วยว่าพี่ๆอยากได้แบบไหน หรือถ้าสมมติว่างานที่เราทำดีอยู่แล้ว พี่ๆก็ให้พลังใจให้คำชมมา มันก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าตลอด สิบ ปีนี้ค่ะ อาจจะพูดเวอร์ไปนิดนึง มันคำอาจจะเป็นคำพูดที่ดูเวอร์ แต่สำหรับปอนอ่ะมันคือเรื่องจริง ก็คือพี่ๆคือแรงขับเคลื่อนหลักเลยที่ทำให้เราอ่ะมาถึงจุดจุดนี้ได้ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเราจะไม่หยุดพัฒนาแน่นอนค่ะ ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะคะ